ครับ สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวพามาชม ต้นทุเรียนมูซานคิงนะครับ ที่ผมเสริมขานะครับ เสริมขาแล้วก็ เสียบยอด ไว้นะครับ อันนี้เป็น รอยแผลของต้นตอเดิมนะครับ ที่มันหลุดออกไป ครับ ให้ดูลักษณะ ขนาดตอนนี้ก็ประมาณท่อ2นิ้วครึ่งนะครับ ประมาณท่อ2นิ้วครึ่ง อันนี้ก็ใหญ่เท่ากันละ ต้นตอเนี่ยผมปลูก ประมาณ2ปีครึ่งนะครับ2ปีครึ่ง ค่อยเอามาเสียบยอด ตอนนั้น ลำต้นประมาณท่อ1นิ้ว ก่อนที่ผมจะเสียบยอดนะประมาณท่อ1นิ้ว ไอ้ตรงนี้ก็มาปลูกทีหลัง หลังจากปลูกต้นตอไปแล้ว1ปี ไอ้ขาตรงนี้นะครับ ปลูกระยะห่างก็ประมาณสัก80เซน80เซนแล้วก็มาเสริมขา จุดที่เสริมขาตรงนี้ ความสูงประมาณ 1.50 เมตรนะครับ ความคิดของผมว่ามันเหมาะสมแล้วนะครับ ระยะนี้ ให้ความแข็งแรง ถ้าเราเสริมต่ำเกินไปก็เวลาลมพัดอะไรก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ การแต่งกิ่งของผมก็ จะเน้นแต่งให้ห่างไปเลยนะครับ ระยะไว้ระยะ ระหว่างกิ่งให้ห่าง เพราะว่า ทุเรียนมูซานคิงเนี่ย นิสัยของเขาคือเขาจะชอบ แตกกิ่ง แขนง แตกกิ่งแขนงออกมานะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย เขาจะชอบแตกกิ่งแขนงแล้วก็ เขาจะเลี้ยงกิ่งแขนงเขาได้ดีนะครับ กิ่งเขาจะใหญ่ ถ้าเราไว้กิ่งเนี้ยกิ่งหลักเยอะอย่างเงี้ย พอมันแตกแขนงออกมาแล้ว กิ่งเนี่ย มันจะมาทับซ้อนกันนะครับ ทับซ้อนกันทำให้กิ่งมันไม่โตนะครับ ในมุมมองของผมเนี่ยมูซานคิงเนี่ยควรจะแต่งกิ่งให้ห่างๆหน่อย ให้เขาได้รับแสงได้เต็มที่ นี่เลยผมจะแต่ง ห่างๆไว้อย่างนี้เลย เพราะว่า ต้น มันมีต้นใหญ่ที่ผมเคยปลูกไว้แล้วมันตอนนี้มันอายุประมาณ 4-5 ปีเนี่ย กิ่งมันออกเยอะมากนะครับ ผมยังเสียดายเลยว่าเราแต่งกิ่งไว้กิ่งเยอะเกินไป มันก็เลยทำให้ กิ่งมันไม่ค่อยโตแล้วก็ มันจะกิ่งมันทับซ้อนกันนะครับ กิ่งมันทับซ้อนกัน เวลาออกลูกออกอะไรมันก็จะ ยากในการจัดการอีกทีหนึ่ง ผมก็เลย งี้เลย แต่งห่างๆไว้เลยนะครับ ไม่ได้ หวังว่าต้องเอาลูกเยอะอะไรนะครับ ถ้ากิ่งพวกเนี้ย กิ่งแขนงพวกเนี้ยมันแตกออกมาเนี่ย มันก็สามารถไว้ลูกได้เหมือนกัน กิ่งพวกเล็กๆพวกนี้นะครับ มันก็สามารถนี่ได้เหมือนกัน ข้อดีของการแต่งกิ่งทุเรียนให้ห่างก็คือเนี่ยครับ กิ่งที่เมื่อเทียบกับลำต้นแล้วเนี่ย มันใหญ่นะครับ เนี่ย มาเทียบกับลำต้นเนี่ย มันจะใหญ่ ถ้าลำต้นใหญ่ไปด้วยกิ่งพวกนี้มันก็จะยิ่งโตขึ้นไปด้วยนะครับ นี่ถือว่าเป็นการทดลองนะครับ ช่วงแรกๆที่ผมมาปลูก ทดลองเสริมขาแล้วก็ เสียบยอดนะครับ เนี่ยคือต้นพันธุ์ต้นทุเรียนบ้านนะครับ ต้นเดิมของมัน อันนี้มันหักไปแล้วเพราะว่า ต้นนี้มันขึ้นมาแทนนะครับกิ่งพันธุ์ของเราขึ้นมาแทน ก็ถือว่าเป็นวิธีการที่ น่าสนใจนะครับ ใครที่สนใจปลูกทุเรียน การใช้วิธีนี้ก็ ลำต้นแข็งแรงนะครับ โตเร็วมาก กิ่งที่ผมเอามาเสียบเนี่ย อายุแค่ประมาณสัก ปีครึ่งนะครับ มาสักปีครึ่ง โตได้ขนาดนี้นี่ถือว่าเร็วมากนะครับ เพราะว่า ต้นตอเดิมที่เราปลูกเนี่ย รากเขาสมบูรณ์แล้ว รากเขาเจริญ ไปได้ไกลแล้วนะครับ ทำให้การหาอาหารอะไรเนี่ยดีมาก พอเราเอากิ่งพันธุ์มาเสียบเนี่ย มันก็เลยได้รับสารอาหารได้เร็วนะครับ อาหาร ที่มาเลี้ยงกิ่งเนี่ยมันก็เร็ว มันก็จะเติบโตได้เร็วมากนะครับ เพราะว่า ถ้าเราดูแลดีเนี่ย บวกกับพื้นฐานลำต้นของเขาดีอยู่แล้วเนี่ย มันจะทำให้เขาเติบโตได้เร็วมากนะครับ แล้วก็แข็งแรงด้วยนะครับ ผมก็ทำไว้หลายต้นนะครับ ที่เป็นลักษณะอย่างนี้ เดี๋ยวพามาดูอีกต้นหนึ่ง นี่นะครับ อีกต้นหนึ่ง แตกยอดตลอดเลยครับ มูซานคิง อันนี้ก็เสริมขาเหมือนกัน นี่ครับ ก็เอากิ่งไว้ไม่เยอะนะครับ เน้นแต่งห่างๆไปเลย อนาคตก็อาจจะแต่ง ก็อาจจะตัดออกอีกนะครับ กิ่งพวกเนี้ย เราไม่เน้นไว้กิ่งเยอะนะครับ อาศัยให้มันกิ่งใหญ่นะครับ กิ่งแรกของผมนี่ ประมาณสัก 1.50 เมตรเลยนะครับ เกือบ2 เมตรนะครับ กิ่งแรก เดี๋ยวมาดูต้นใหญ่นะครับ ยังไม่ออกดอกเลยมูซานคิงต้นนี้ กักน้ำก็แล้วนะครับ งดน้ำจนใบเหลืองนะครับ พอให้น้ำกลับขึ้นมาเหมือนเดิม กลายเป็นว่าแตกยอดนะครับโอ้โห แตกยอดง่ายมากครับทุเรียนพันธุ์นี้ แข็งแรงนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการแนะนำ ทุเรียนที่เสริมขาแล้วก็ เสียบยอดเฉยๆนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ